การปฏิบัติของเราเนี่ยเดินตามปฏิปทาของหลวงพ่อเทียนพวกเรารู้อยู่แล้วนะ หลักๆของการดำเนินเนี่ย มันมีอยู่สองเรื่องนะถ้าพวกเราปฏิบัติศึกษาและปฏิบัติหลวงพ่อท่านใช้คำว่าศึกษาและปฏิบัตินะ ทำเนี่ย หนึ่งเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องรู้และศึกษาและปฏิบัติหนึ่งอันนี้เป็นความเห็น ของอาตมานะจากประสบการณ์ที่อาตมาทำมาเรื่อยๆนะ สองเรื่องหลักที่เราควรจะแยกแยะไว้เลยเวลาเราฟังเราปฏิบัติมีอยู่แค่นี้แหละหนึ่ง เรื่องของหลักการ หลักที่สำคัญ สองเรื่องเคล็ดวิธีปฏิบัติก็วิธีปฏิบัติหนึ่งเรื่องหลักการสองวิธีปฏิบัตินะ วันนี้อาตมาจะพูดเรื่องหลักการให้ฟังจะพยายาม จะลองดูซิว่าจะ พูดให้สั้นลง หลักเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่อาตมาเห็นว่าเราจำเป็นที่ต้องรู้อาตมาได้เคยเกริ่นและพูดในหลายครั้งและพักหลังเนี่ยอาตมามีโอกาสได้พูดกับ หลักสำคัญเนี่ยที่เราควรจะต้องรู้นะและอาตมาเห็นโอกาสที่ดีเพราะว่า พวกเราหลายคนเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้ฟังความเห็นอาตมาซึ่งอาตมาพยายามสรุปให้เข้าใจง่ายๆว่าที่เราทำกันเนี่ยนะสิ่งที่เราต้องรู้นะและจริงๆอาตมาตั้งชื่อว่าสำคัญหลายต้องรู้ก่อนนะ ก็ เรากำลังปฏิบัติดำเนินตามสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนสำคัญที่สุดเราต้องรู้ว่า นิยามและหลักการเนี่ยมันคืออะไรนะ พระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ใช่ชื่อท่านนะเป็นฉายาท่าน เจ้าชายสิทธัตถะเรารู้กันอยู่แล้วนะพอท่านเสด็จออกบวชจนตรัสรู้ธรรมพวกเรารู้กันอยู่แล้วนะ โลกขนานนามท่านหรือว่าท่านให้คนอื่นเรียกท่านเราก็ไม่รู้ละมานานมาแล้วแต่สรุปว่าเรียกท่านว่าท่านคือบุตดานะคนอินเดียออกเสียงบุตดาฝรั่งออกเสียงบุตดาคนไทยออกเสียงพุทธะ อันเดียวกันนะพุทธะพุทโธนะ ซึ่งแปลภาพรวมๆเนี่ยแปลว่า ผู้ที่ สว่างไสวรู้แจ้งแล้วนะ The Enlightenment One นะผู้ที่ตรัสรู้แล้วนะหลวงพ่อพุทธทาสท่านแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะอย่างที่พวกเราสวดมนต์กันนะพุทโธนะ หลวงพ่อเทียนชอบใช้คำว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมนะท่านจะติดคำว่าด้วยธรรมนะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องรู้ว่า พระพุทธองค์ท่านสอนอะไร จริงๆแล้วนะอันนี้เป็นความเข้าใจอาตมาจากการปฏิบัตินะ ก็พุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเรารู้อยู่แล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนเรื่องเกี่ยวกับตัวเราเนี่ยรูปนามหนึ่งชีวิตเนี่ยไม่ได้ออกนอกตัวเราเลยนะกายใจเนี่ยบางทีเราก็เรียกขันธ์ห้านะ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย เมื่อพระพุทธองค์ค้นพบตรัสรู้แล้วเนี่ยรู้แจ้งโลกหมายความว่าไม่ได้รู้อะไรไปทั้งหมดในโลกนะไม่ใช่เราชาวพุทธต้องเข้าใจให้ถูก การตรัสรู้รู้แจ้งโลกของเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ก็หมายถึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานรู้แจ้งในรูปนามก้อนเนี้ย รู้ชัดเจนเลยว่ารูปอันเนี้ยมันเป็นมายังไง พฤติกรรมเขาเป็นยังไงทำไมเขาตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา รู้ชัดแจ้งเลยว่ารูปอันนี้มันเป็นยังไง แล้วรู้ชัดเจนเลยว่านามเนี่ยมันมีรูปกับนามในชีวิตคนเราท่านก็เรียนศึกษา สั่งสอนอยู่แค่นี้นะจิตของเราเนี่ยนามเนี่ยมันเป็นยังไงพฤติกรรมมันเป็นยังไงทำไมมันถึงมีอารมณ์รักโลภโกรธหลงทำไมมันถึงมีความคิดฟุ้งซ่านวิตกกังวลต่างๆนานา ทำไมมันถึงมีกิเลสตัณหาอุปาทาน รู้แจ้งในรูปนามนี่แหละคือการตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้านะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธองค์จะสอน ถ่ายทอดประกาศพระสัทธรรมจะมีอะไรธรรมจักรเรารู้อยู่แล้วนะ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคท่านให้เดินสายกลางนะหลวงพ่อเทียนพูดบ่อยๆทุกต้องกำหนดรู้สมุทัยต้องละนิโรธทำให้แจ้งมรรคต้องเจริญพวกเรารู้อยู่แล้วนะ ก็มาจากธรรมจักรท่านประกาศพระสัทธรรมเมื่อกี้เราสวด อริยสัจ อริยมรรค มีองค์8ก็เป็น อริยสัจข้อสุดท้ายนะหนทางเดินนะเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์เนี่ยชี้ลงไปที่ ตัวเราเนี่ยมนุษย์เนี่ยทำให้เราตื่นขึ้นมาตื่นรู้ในรูปนามก้อนนี้ มีแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะ หลักที่สำคัญที่เราต้องรู้แล้วชีวิตความเป็นคนของเราเรารู้อะไรเรารู้ได้ยังไง เรากำลังจะเรียนรู้เดินตามทั้ง สิ่งที่หลวงพ่อเทียนสอนพวกเราอันนี้สำคัญเพราะว่าจะนำไปสู่การปฏิบัติของหลวงพ่อเทียนที่ง่ายขึ้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้ สิ่งที่เราควรจะต้องรู้และความเป็นมนุษย์ของเราเราจะตื่นรู้ได้ยังไง เรารู้สิ่งต่างๆจากอะไร ก็ตาเราเห็นใช่ไหมหูได้ยินจมูกได้กลิ่นปากลิ้มรส นะกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง จิตทำงานส่งให้จิตทำงาน มีแค่นี้แหละสารบบการรับรู้ของมนุษย์มีแค่นี้เองนะการรู้อย่างเงี้ยพุทธศาสนาเรียกว่าวิญญาณนะ เราเรียกว่าวิญญาณวิญญาณในพุทธศาสนาไม่ได้หมายถึงวิญญาณที่ล่องลอยไปไหน อันนั้นเป็นของศาสนาดึกดำบรรพ์นะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เอาไว้ก่อนนะเราไม่ได้ไปขัดอะไรแต่ว่าในที่นี้ในพุทธศาสนาเราเนี่ยนิยามที่เราพูดถึงวิญญาณหมายถึงรู้สึกตัวนี่ก็คือวิญญาณสัมปชัญญะนะรู้นะ จักษุวิญญาณรู้ทางตาเราเห็นตาเห็นเนี่ยเราเรียกรู้ทางตานะเราจะคุ้นเคยนะจักษุวิญญาณโสตวิญญาณเนี่ยเรารู้ทางหูได้ยินฆานวิญญาณรู้ทางจมูก ชิวหาวิญญาณรู้ทางปากสัมผัสนะเปรี้ยวหวานมันเค็ม กายวิญญาณรู้ทางกายเรานะสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ทั้งหมดเนี่ยส่งไปให้จิตวิญญาณมโนวิญญาณหนึ่งเดียวในจิตเนี่ยเป็นคนคิดเป็นคนนะ ทำอะไรก็แล้วแต่แล้วสั่งการตอบสนองออกไปนะ พวกเราทุกคนรู้จักขันธ์ห้าอยู่แล้วใช่ไหม รู้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะมันก็คือรูปนามรูปก็เป็นรูปส่วนที่เป็นนามก็เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สารบบการรับรู้ของคนเรามีแค่นี้แหละสิ่งที่สำคัญที่เราต้องรู้เนี่ยวิญญาณ แล้วหัวใจก็คือว่าการรับรู้ของเราเนี่ย มันจะนำไปสู่การปฏิบัติรู้สึกตัวของหลวงพ่อเทียนนะ สมมติฐานที่พระพุทธองค์นะบอกนะเรารู้อยู่แล้วอริยสัจสี่เริ่มด้วยทุกข์นะและสมมติฐานที่สำคัญอันหนึ่งที่พระพุทธองค์พูดไว้เสมอ หลวงพ่อเทียนก็เน้นย้ำเสมอว่า เราทุกคนเนี่ย มีจิตวิญญาณเนี่ยแห่งความเป็นพุทธะเป็นผู้รู้เนี่ยอยู่แล้วในตัวทุกคน ที่เกิดมาได้ชาติเป็นมนุษย์เนี่ย จิตของเราเนี่ย เดิมแท้ๆเนี่ย มันใสบริสุทธิ์สะอาดสว่างสงบมันตื่นรู้เบิกบานได้ทุกคน เหมือนกันหมดไม่ว่าผู้ชายผู้หญิง แต่ที่มันไม่ใสมัน ไม่สะอาดไม่สว่างไม่สงบเพราะว่า กิเลสตัณหาเนี่ย อุปทานมันจรเข้ามาเนี่ยเข้ามาทางอายตนะเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยนะ มันเข้ามาทางนี้นะ อาตมามีกรอันหนึ่งปู่ย่าตายายเราสอน เมื่อแรกเกิดจิตบริสุทธิ์ดุจผ้าขาวมา พอรับรู้อายตนะอ้าพาจิตไป เริ่มสัญญาจำได้ชอบไม่ชอบ ล้วนประกอบปรุงแต่งให้เฉยเฉย เกิดกิเลสตัณหาพาไปไกล หลงลืมไปว่าจิตเดิมสงบเย็น จิตของเราเดิมเนี่ยมันเป็นพุทธะได้มันสงบอยู่แล้วมันไม่สงบก็อย่างที่บอกนะใสเหมือนพระอาทิตย์นะพระอาทิตย์ก็สว่างอยู่ตลอดเวลาที่เราไม่เห็นเพราะเมฆไปบังหรือบางทีโลกหมุนไปอีกข้างนะ เป็นอย่างนั้น เมื่อเรารู้ว่า เรากำลัง จะเรียนรู้ศึกษา และปฏิบัติเนี่ย ความเป็นคน ตื่นรู้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุด เรารู้พฤติกรรมว่ามนุษย์เรารับรู้สิ่งเหล่านี้มาอย่างไงนะ เมื่อเรารู้ว่าการรับรู้ นะ ผ่านมาทาง อายตนะทั้งหมด ขันธ์ห้ารูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นนามนะ มีตัวอย่างที่เราเห็นชัดเจนมาก นะเราชอบพูดกันนะ เมื่อแรกเกิดจิตบริสุทธิ์เนี่ย ยกตัวอย่างเราชอบยกตัวอย่างกันเหมือนเด็ก เขาเกิดมาเด็กๆเนี่ยเกิดมาทุกคนเนี่ยเขาบริสุทธิ์ไม่รู้เรื่องจิตเขาไร้เดียงสา เราเอาไฟให้เขาเล่นเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องหรอก เขาก็จับเขาไม่รู้ แต่ทันทีที่เขาจับ ครั้งแรกเขาจำเขารู้ทันทีเลยสัญญาเกิดขึ้นเลย รู้ว่ามันร้อนครั้งต่อไปเขาจับได้ เขาไม่จับอีกเลย เขารู้ นะสัญญาเริ่มทำงานแล้วนะ เขาเกิดมาบริสุทธิ์เขาไม่รู้เรื่องนะ เรากินอะไรต่างๆนะตัวอย่างของการสัมผัสนะ เราเกิดมาเราไม่รู้หรอกอะไรอร่อยเปรี้ยวหวานมันเค็มนะเกิดมาพ่อเริ่มตั้งแต่ กินนะอยู่ในท้องแม่ออกมากินน้ำอาหารอากาศขับถ่าย นะเราก็ไม่รู้ตึกก็เริ่มพออายตนะเริ่มทำงานเริ่มรู้รสนะพ่อแม่พาให้กินไอ้นู่นหวานไอ้นี่เปรี้ยวไอ้นี่เค็มสัญญามันเริ่มจำแล้ว นะเกิดเวทนาเสวยเวทนาเวทนาแปลว่าเสวยอารมณ์สุขหรือทุกข์เกิดความรู้สึกชอบไม่ชอบ มันสะสมขึ้นไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนี่แหละกระบวนการของความคิดปรุงแต่งมันเกิดขึ้น อันนี้สำคัญเป็นพื้นฐานที่เราควรจะรู้ นะ จุดสำคัญอยู่แค่ตรงนี้แหละที่อาตมาอยากจะบอกนะว่า ทำไมครูบาอาจารย์บอกว่านะเราทุกคนนะมีวิญญาณแห่งความเป็นพุทธะนะ แล้ว ตัวปัญหานะ ก็คือ ความคิด ปรุงแต่งอาตมาคงไม่ต้องเท้าความนะความคิดพวกเรารู้อยู่แล้วว่าทุกเหตุที่เกิดทุกสมุทัยตัณหาอุปาทานนะไอ้ตัณหาอุปาทานนะ ไอ้กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอุปาทานมันก็คือความคิดนั่นเอง ความคิดที่ปรุงแต่งนะอาตมาพูดเมื่อกี้เนี่ยเพื่อให้เราเท้าความให้เราเห็นว่ากระบวนการของการเกิดความคิดปรุงแต่งตั้งแต่เราเกิดมามันมาอย่างไร แค่นั้นเองนะนี่คือหลักที่สำคัญที่อาตมาอยากจะฝากไว้ในช่วงเวลาสั้นๆที่อยากเพราะอะไรเพราะเราเห็นวิวัฒนาการของความคิดปรุงแต่งที่มันเกิดขึ้นมาอย่างนี้ เราทำทั้งหมดเนี่ยรู้สึกตัวของหลวงพ่อเทียนเนี่ยก็เราตามสัมมาสติเมื่อกี้นี้ที่เราสวดจำได้ใช่ไหมสัมมาสติอาตาปีสัมปชาโนนะก็เพื่อที่จะไปจับไอ้ความคิดตรงนี้แหละ ที่หลวงพ่อพร่ำสอนพวกเราเริ่มมองเห็นภาพแล้วนะใช่ไหมมีรูปกับนามใช่ไหมความคิดที่มันเป็นต้นปัญหาเป็นปัญหาใหญ่นะเราไปจับมันตรงๆไม่ได้ ยากนะ จิตมันเหมือนลิงมันไวนะอย่างที่เรารู้กันนะ หลวงพ่อเทียนก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเราก็นะใช้อุบายเนี่ยก็มาจับที่นะ ความรู้สึกที่ความกายของเราที่มันเคลื่อนไหวนะให้มีสติไปอยู่ตรงนี้นะที่เหลือเนี่ยพวกเรารู้อยู่แล้วพื้นฐานตรงนั้นสิ่งที่อาตมาอยากจะบอกในวาระนี้ก็ตรง เรื่องพัฒนาการของความคิดปรุงแต่ง นะ อาตมาหวังว่าคงจะนะสื่อสารได้เข้าใจได้ในระดับหนึ่งนะ อาตมาจะพยายามนะ ทำให้เข้าใจง่ายๆนะอาตมาสรุปนะว่า กระบวนการของความคิดปรุงแต่งเนี่ยมันเกิดจากเราเกิดมานะมีรูปนามนะเอตนะทำงานปุ๊บรับรู้มาจิตมันบริสุทธิ์มันทุกคนเป็นพุทธะได้หมดมันไม่บริสุทธิ์เพราะเราเริ่มรับรู้เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะมันเริ่มสัญญาจำได้ปรุงไปเสวยเวทนา รู้เสวยเวทนาคือเสวยอารมณ์สุขทุกข์ กระบวนการเหล่านี้มันสะสมมานานมาจนมาถึงปัจจุบันแล้วเราก็เป็นเหตุให้เรามาพยายามที่จะนะจัดการกับมัน มาคิดว่าคงเหมาะสมกับเวลานะคง ขอสรุปไว้เท่านี้ก่อนนะก็ขออนุโมทนาบุญกุศลกับพวกเรา นะกับญาติธรรมทั้งหลายก็อย่างที่กล่าวตั้งแต่ตอนต้นว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะสิ่งที่พวกเราเห็นก็ รวมทั้งอาตมาเห็นเนี่ยก็พวกเรากำลังเจริญไปในธรรมในทางที่ดี แม้กระทั่งข้อวัดปฏิบัติต่างๆอาตมาก็เริ่มพยายามเข้มข้นขึ้น พวกเราก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีลดการพูดคุยกันน้อยลง ตั้งใจปฏิบัติเหมือนเดิม ก็ขอให้ ศรัทธาวิริยะอันเนี้ยเป็น นะ พลวะปัจจัยนะผนวกเข้ากับนะรู้สึกตัวของหลวงพ่อเทียนเนี่ยสติสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นกำลังนะให้พวกเราเข้าไปสู่กระแสพระนิพพานด้วยกันในชาตินี้ในเร็ววันนี้ด้วยเทอญอนุโมทนาสาธุ